ถ้ามีเจตนามันก็เป็นเหมือนตัวศีลนะเจตนาเว้นนะแต่ทีนี้มันต้องเป็นการสมาทานที่ปรากฏเจตนาไว้มันองค์ประกอบมันก็คือตัวสมาทานคือเป็นตัวแสดงเจตนามันต้องมีเจตนาคือมีการสมาทานนะมันมีการแสดงออกถึงเจตนาที่จะงดเว้นทำผิดก็มีโทษศีลแปดนะถ้าสมาทานสมาทานแล้วทำผิดมีโทษ
ยัง ค่ะ
ทำถูกมีคุณ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่สมาทานทำผิดก็ไม่มีโทษทำถูกก็ไม่มีคุณ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะถือศีลแปดจะต้องสมาทาน
ใช่
อืม
ศีลแปดนี่มันมันเป็นศีลที่เพิ่มมาตรฐานของความเป็นมนุษย์ต้องสมาทานมันเป็นการเพิ่มมาตรฐานขึ้นมาเช่นเพิ่มการเว้นวิกาลโภชนาถ้าเราไม่ได้สมาทานนะแต่เรางดอาหารเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่มันไม่มีคุณไม่โทษอะไรด้วยเลย
คำถามเพิ่มเติมค่ะ
โทษคือเหมือนผิดสัจจะของตนเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นบาปกรรมอะไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่มันผิดมันผิดคุณผิดความดีผิดบารมีความดีตกไปเนี่ยแล้วมันก็ตามทำให้เป็นเชื้อที่ความสำเร็จอื่นๆเนี่ยมันจะพลอยเป็นเป็นด่างเป็นรูรั่ว